วันที่ 6 กรกฎาคม 2563 ที่ผ่านมา นางนันทิยา วงศ์วานิช นายกสมาคมสตรีจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยพลโทสุรพล ตาปนานนท์ ประธานอาสาร่วมพัฒนาแม่ฮ่องสอน นำเครื่องเทอร์โมสแกน มูลค่า 120,000 บาท มอบให้กับโรงพยาบาลปางมะผ้า อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายแพทย์สุพัฒน์ ใจงาม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลปางมะผ้า เป็นตัวแทนรับมอบเครื่องเทอร์โมสแกน ไว้ใช้ประโยชน์ในการคัดกรองประชาชน ชาวอำเภอปางมะผ้าที่มาใช้บริการของโรงพยาบาล
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางบุคลากรทางการแพทย์นะคะ โดยเฉพาะคุณหมอพยาบาลนะคะของโรงพยาบาลปางมะผ้าแห่งนี้นะคะ ที่ได้ดูแลพี่น้องชาวปางมะผ้านะคะ ให้ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 นะคะ ซึ่งทางสมาคมสตรีจังหวัดแม่ฮ่องสอน และอาสาร่วมพัฒนาแม่ฮ่องสอนนะคะ เราเองเนี่ยก็ได้เล็งเห็นความสำคัญนะคะของโรงพยาบาลปางมะผ้า ตลอดจนระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ทางสมาคมแล้วก็กลุ่มอาสาร่วมพัฒนาแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็ได้มีโอกาสนะคะไปมอบเครื่องเทอร์โมสแกนให้กับโรงพยาบาลทุกอำเภอนะคะ รวมถึงโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ที่ได้มีโอกาสมามอบให้โรงพยาบาลปางมะผ้านะคะ ซึ่งเครื่องเทอร์โมสแกนเครื่องนี้ถือว่าเป็นเครื่องที่ทันสมัยนะคะ แล้วก็มีอยู่ใช้ทั่วๆไปนะคะ คงจะได้ช่วยแบ่งเบานะคะภาระของเจ้าหน้าที่ในจุดคัดกรองค่ะ
ได้ขอบคุณนะครับทางท่านพลโทสุรพล แล้วก็คุณฝนนะครับ ทางแล้วก็คณะทั้งหมดนะครับ ที่ได้กรุณานะครับ วันนี้เมตตากับโรงพยาบาลปางมะผ้านะครับ ได้เดินทางมามอบเครื่องเทอร์โมสแกนนะครับ เพื่อใช้ในการให้บริการของโรงพยาบาลปางมะผ้านะครับ กับคนไข้แล้วก็ชาวบ้านแล้วก็พี่น้องประชาชนที่มารับบริการที่นี่ครับ ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่เรายังจะคงจะต้องคงมาตรการในการคัดกรองก็เฝ้าระวังครับ ถึงแม้ว่าตั้งแต่มีมาตรการเราก็มีการคัดกรองตลอดนะครับสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการทางเดินหายใจก็จะแยกไปบริการอีกที่ แล้วก็ด้วยปริมาณคนไข้ที่มามากเทอร์โมสแกนตรงนี้ครับก็จะลดภาระเจ้าที่นะครับในการที่จะต้องยิงสแกนไข้ทุกๆคนนะครับ อันนี้ก็สามารถให้คนไข้ใช้ได้เลย แล้วก็เราสามารถตรวจพบได้ถ้ามีไข้ก็อาจจะแยกไปให้บริการในจุดคนไข้โรคทางเดินหายใจครับ อันนี้พวกเราก็ยินดีมากๆ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆครับผม
ทั้งนี้สมาคมสตรีจังหวัดแม่ฮ่องสอน และทีมงานอาสาร่วมพัฒนาแม่ฮ่องสอน ได้มอบเครื่องเทอร์โมสแกนให้กับโรงพยาบาลและส่วนราชการในจังหวัดแม่ฮ่องสอนทั้งสิ้น รวมจำนวน 9 เครื่อง ดังนี้ วันที่ 18 มิถุนายน มอบโรงพยาบาลปาย 1 เครื่อง วันที่ 19 มิถุนายน มอบโรงพยาบาลศรีสังวาลย์แม่ฮ่องสอน 1 เครื่อง ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน 1 เครื่อง กองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอน 1 เครื่อง วันที่ 22 มิถุนายน มอบโรงพยาบาลขุนยวม 1 เครื่อง โรงพยาบาลแม่ลาน้อย 1 เครื่อง โรงพยาบาลแม่สะเรียง 1 เครื่อง และที่โรงพยาบาลสบเมย 1 เครื่อง